สวัสดีทุกท่านนะครับผมคลิปนี้ก็จะมานะครับ ทำแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับใส่รถไฟฟ้า ที่ผมทำใช้เองนะครับรถไฟฟ้าคันนี้ ก็ เนี่ยนะครับแบตเตอรี่นะครับ ครับตอนนี้ก็ ผมประกอบใส่รางนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เหลือ อนุกรมนะครับอนุกรมเป็นชุดเป็นชุดใส่ นะครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะ ครับ ก็ต่อไปนะครับก็ จะเป็นการสปอร์ตแบตนะครับ นี่นะครับเป็นเครื่องสปอร์ต BMS ที่ผมจะใช้นะครับก็เป็น BMS 20S นะครับ 45 แอมป์ครับ 21 ของลิเธียมฟอสเฟตก็ 60 แอมป์นะครับผม เดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยนะครับ ครับตอนนี้ก็ประกอบ แบตเตอรี่ 60 โวลต์ 15 แอมป์นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวเรา ไปลองกับรถกันเลยนะครับ
ใส่ใจได้แค่มองใส่มองได้ทั้งปลาใส่ใจน้องนี่นะสิพาไปกินแกงหน่อไม้สิพาไปเลี้ยงควายและขี่รถไถนาและน้องขอสัญญาว่าจะมีเพียง
ครับตอนนี้ก็ต่อกับ กล่อง control นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นปลั๊ก ชาร์จแบตนะครับ ชาร์จ แบตข้างนอกนะครับ นี้ก็เป็นปลั๊กใช้งานนะครับผม นะครับ ก็เดี๋ยวจะมา ลองดูนะครับว่า จะวิ่งได้แรงแค่ไหนนะครับ ก็แบตอัพจาก 48 โวลต์นะครับ มาเป็น 60 โวลต์นะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันครับ นะครับ จาก ที่ลองเมื่อกี้นะครับผม ก็ แบตเก่านะครับ 48 โวลต์ 15 แอมป์นะครับ ทำความเร็วได้ประมาณ 45 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แต่อัพเป็น 60 โวลต์นะครับ ก็ ความเร็วก็ขึ้นมาประมาณ 50 กว่านะครับ ก็ถือว่า เร็วกว่าเดิมนิดหน่อยนะครับ ก็ถือว่าโอเคใช้ได้นะครับผม